สวัสดีครับอยู่กับผมปังปอนด์ดั้มซิ่งครับนี่ หลังจากห่างหายไปนานครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ FC ดูครับผม วันนี้ มาวิ่งนี่ได้ 2-3 วันแล้วครับนี่วิ่งงานหินครับนี่ หินแท้ๆเลยครับนี่ <laughs> โอ้ได้ แต่ผมซื้อรถคันนี้มานี่ เจองานหิน2 ครั้งแล้วครับนี่ ปีแรกก็เจอไปแล้วครับนี่ ปีนี้มาเจอบ่อนี้ครับนี่ ซื้อรถมาวิ่งครับเราก็ต้องวิ่งไปแล้วครับนี่ อยู่กับเจ้าฮิตาชิ ZX 200หรือเปล่าครับนี่ น่าจะเรียกอย่างนี้แหละครับนี่ วันนี้ก็ เปิดมุมมอง หน้ารถครับนี่ ไม่มีเวลาลงไปถ่ายเนาะ รถวิ่งน้อยกันครับ วิ่ง 3 คันครับ เดี๋ยวจะมาเสริมทัพอีก1 คันครับนี่ รถแยกชุดกันครับ รถวิ่ง2แยกชุดแยกทีมกันครับผม เอา ถ้าฟังเสียงนะครับนี่ เสียงเท่เนี่ยโอ้สะใจเลยครับ <laughs> ไม่มีติดกระบะครับ มีแต่กระบะจะทะลุอย่างเดียวครับนี่ ได้ยินไหมครับแต่เสียง วิ่งระยะทางโลเดียวครับ วิ่ง1 กิโลแรก สตาร์ทที่100 บาทครับตัวนี้เป็น หมู่บ้านครับประชาคมเนาะให้เอาดินออกเนาะ เอาดินออกขายเนาะเพราะว่า ตรงนี้มัน ดินกองไว้นี่ไม่ใช่ที่หลวงนะครับ เป็นที่ของชาวบ้านเนาะ ทีนี้ก็เสียค่าเช่าให้เจ้าของที่เดือนละ โอ้ ปีละ 2,000 ครับ จากการบอกเล่ามาครับผม อีกทีมหนึ่งก็ อยู่โคกกระเบื้องครับ ยังไม่ได้ออกเลยครับบ่อนั่นแหละครับบ่อที่ผมลงคลิปไปบ่อ เจ้าคุณปู่นั่นแหละครับ ประเดิมเที่ยวแรก ตอนนี้ก็กรรมการหมู่บ้านครับ เป็นคนพาลงเนาะ ชี้เป้าลงโอเคครับเต็มแล้วครับออกตัวกันครับ อากาศเป็นครึ้มๆยังไงครับไม่รู้ครับเนี่ยฝนจะตกหรือเปล่า ครึ้มมาหลายวันแล้วครับเนี่ย ตอนเช้าหมอกเยอะครับ มาวิ่งนี่ได้3 วัน 4 วันนี้แล้วครับนี่ ได้วันละ30 เที่ยวครับ วันนี้ได้ลงใกล้ครับวันนี้ วันนั้นวันแรก ขาเดียว3 โลครับ3 โลกว่านะ ไม่รู้ตัวเท่าไหร่3 โลแล้วก็มาลง2 โลครับ ก็วิ่งได้เที่ยวนะครับเนี่ย แต่พอจะได้ค่าปลาทูนี่นะครับ แรง โอเคครับเดี๋ยวไปดูหน้างานที่เทเลยครับผม วิ่ง บ้านนี้วิ่งสนุกดีครับนี่ ชาวบ้านไม่ค่อยว่าครับนี่ ผมว่าจะทำท่อใหม่ครับ อาจจะให้มันหอนครับ ทำยังไงครับแนะนำเข้ามาด้วยครับผม <laughs> ตอนนี้ JO8C Turbo ครับนี่ เขาว่าตีกลวยไม่ดังครับนี่ ใครที่รู้วิธีก็แนะนำมาได้ครับผม วันไหนว่างอาจจะได้ไปจัดครับ นี่ครับหน้างานเรา ขวามือครับนี่ รถไถดันครับ หินแท้ๆเลยครับนี่ โอ้ถอยหลอดไตบ้านครับ จะไม่ได้ชมนะครับผม ได้ละ ฝั่งนู้นก็จะติดหลังคาครับนี่ เอาขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ